สวัสดีครับเห็นพี่ๆถามมันเข้ามาเยอะนะครับ เรื่องแหวนชนะจนหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนี้จะเป็นแหวนชนะจนนะครับ สร้างมาแค่ห้าร้อยลังเองนะครับผมแล้วก็จะมีหน้านะครับหน้าเพ้นนะครับหน้าเพ้นคือหน้าเสมือนจริงนะครับนี่นะครับคือหน้าองค์เพ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้คือหน้าปกตินะครับ หน้าเพ้นนะครับที่เป็นแหวนนะครับแหวนหน้าเพ้นเนี่ยนะฮะจะ ต้องบอกว่าจัดสร้างน้อยนะครับลังหนึ่งเนี่ยมีไม่กี่เหรียญนะครับ หายากด้วยนะครับ ผม นี่ครับ หน้าเสมือนจริงนะครับ ผม นี่นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ อันนี้คืออ่าแหวนนะครับ หน้าเพ้นนะครับนี่คือหน้าเพ้นเนาะแหวนอันนี้นะครับแหวนรวยชนะจนรุ่นนี้นะครับ ข้อดีคือจะปรับไซส์ได้นะครับ ใส่ได้ทุกคนนะครับ ใส่ได้ทุกไซส์นะเห็นไหมครับ ตรงนี้จะปรับไซส์ได้นะครับ ผม ไม่ต้องกลัวว่าเช่าไปแล้วนะครับ จะใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าแหวนรุ่นนี้นะครับ ผมจะเป็นแหวน free size นะครับ เราสามารถปรับไซส์ได้ตามคนใส่นะครับ นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ก็ใส่ได้หมดนะครับ ผม เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ผมถามว่าอัลปาก้าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เวลาเราพลิกใต้แหวนมานะครับ ผม จะมีเลขโค้ดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเห็นจะเห็นเลขโค้ดนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ จะเห็นเลขโค้ดนะครับ แล้วก็ตอกออ่างนะครับออ่างคืออัลปาก้านะครับเนี่ยคือเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาก็ตามสีที่เราเห็นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานลงยาดำนะครับ ลงยาดำลงยาแดงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไก่ด้านนี้จะเป็นนางกวักนะครับ ผม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผม นะจมูกนะครับ จมูกร้อยนะครับ เหรียญเหรียญตรงด้านหน้าเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็ตรง ตรงแหวนนะครับ ตรงแหวนเนี่ยจะลงยาต้องบอกว่าลงยาไม่มีเลอะนะครับ ผมลงยาสวยนะครับ ผมส่วนเหรียญเพชรเนี่ยต้องบอกว่าหายากนะครับ แล้วราคาแพงนะครับ ผมมีอยู่สองเหรียญเองนะครับ ที่เก็บไว้นะ นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเพ้นนะครับ ผมหน้าเพ้นลงยาน้ำเงินดำนะครับ เห็นไหมครับ รัศมี นะครับ ลงยานะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ ผมนี่เขาเรียกว่าเหรียญเพ้นลงยาน้ำเงินดำนะครับ ผมเห็นไหมครับ ลงยาน้ำเงินดำเนาะ เป็นรูปไก่นะครับ ผม องค์หลวงพ่อนะครับ จะสร้างแค่ห้าร้อยน่าจะห้าร้อยลังนะน่าจะน่าจะห้าร้อยลังนะครับ แล้วก็เหรียญเพ้นในแต่ละลังเนี่ยต้องบอกว่าน้อยนะครับ น้อยมากนะครับ น้อยมาก ความสวยงามนะครับ ผม ราคานะครับ เช่าหากันก็แล้วแต่เนื้อนะครับ แล้วแต่เนื้อแล้วแต่เลขโค้ดบางคนชอบเลขโค้ดสวยๆราคาก็จะสูงนะครับ บางคนชอบหน้าเหรียญนะครับ อย่างอย่างหน้าเพ้นอย่างเงี้ยครับ ลังหนึ่งอ่ะผมเห็นเปิดมาไม่ไม่ถึงสี่ห้าเหรียญนะลังหนึ่งมีร้อยเหรียญนะครับ ที่เป็นสุ่มเนื้อนะมีไม่ถึงห้าเหรียญนะครับ ที่เป็นหน้าเพ้นแบบนี้นะที่เป็นหน้าหลวงพ่อแบบนี้ครับมีไม่ถึงห้าเหรียญนะครับ ดูครับดู ดูหน้าหลวงพ่อความคมชัดของหน้าหลวงพ่อนะครับ ผม ก็จะสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเห็นชัดไหมครับ เนี่ย ดูความคมของหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูตานะครับ ดูจมูกดูปากนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเพ้นนะ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเหรียญธรรมดานะครับแหวนทำวงธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกตินะครับ เป็นหน้าอัปปาก้าเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ นี่เนาะคือความแตกต่างของหน้าหน้าแหวนนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ ใครอยากจะดูภาพจริงนะครับ หรือภาพถ่ายก็สามารถทักมาในเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเผื่อสนใจกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวจะหาพระดีๆมารีวิวให้ดูนะครับ ผมมารีวิวให้ชมกันนะครับ ผม นี่นะครับหลวงพ่อพัฒน์เรานะ สวยทุกเหรียญสวยทุกองค์สวยทุกวงนะครับผม